สวัสดีนะคะทุกท่านนะคะ ครูดาจะเข้ามาอธิบายเกี่ยวกับKYC นิดหนึ่งนะคะว่าถ้าผ่านแล้วจะมีรูปลักษณะเป็นอย่างไร ถ้ายังไม่ผ่าน หมายความว่าอย่างไร ถ้าไม่ผ่านก็ยังย้ายเหรียญไม่ได้ เขาจะไม่ย้ายเหรียญให้เราค่ะ เขาจะย้ายเหรียญให้เราก็ต่อเมื่อเราทำ KYC ผ่านแล้วอะค่ะ ทีนี้ เอาเป็นว่าจริงๆแล้วครูดาก็ยุ่งมากเลยนะคะ กับเรื่องนี้ตอนเนี้ย ทีนี้ครูดาก็ตอบไปหลายๆกลุ่มเนาะในกลุ่มลูกศิษย์ของครูดานะคะ แล้วก็ญาติพี่น้อง วิดีโอที่ทำให้แล้วทุกคนต้องดูอะค่ะ ถ้าไม่ดูก็มีคำถามอยู่นั่นแหละ นะคะ ก็คนที่เข้ามาช่วยเขาเหนื่อยอะค่ะครูดาช่วยไปครูดาก็ช่วยด้วยใจเนาะแล้วบอกเลยนะคะ ช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่พลังงานลงมาแรงมาก ซึ่งมันเหมือนมารจัดการครูดาเลยที่ผ่านมาละ 3-4 ปีเนี่ยครูดารับพลังงานแบบสัมผัสพลังงานของจักรวาลได้อะค่ะ แต่ตอนนี้เนี่ย มายุ่งกับเรื่องนี้จน ใจเนี่ยแบบโอ้โห เนี่ยค่ะ ครูดาเลยขอร้องว่าถ้าทำวิดีโอแล้วช่วยดูหน่อยเถอะนะคะ ครูดาก็จะได้มีชีวิตที่สงบสุขของครูดาต่อไปเนาะทีนี้เรามาดูค่ะ ถ้า KYC ที่อยู่ในสภาพนี้นะคะ ในสภาพแบบนี้ค่ะในกรณีที่ยังเป็นแบบนี้อยู่นะคะ นี่คือยังไม่ผ่าน นี่คือรอพิจารณาอยู่ บางคนใช้เวลาปี 2 ปี 3 ปี คุณเอาไหมอะคะมันยังไม่ผ่าน เพราะฉะนั้นมันมีวิธีไปแก้ปัญหาครูดาก็ทำวิดีโอส่งไปให้แล้วว่าวันก่อนลองไปดูนะคะ ถ้าเกิดว่า KYC ผ่านจะแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ มันเขียนว่าไงคะ KYC ผ่านแล้ว เนี่ยค่ะ ถึงจะบอกว่าผ่าน นะคะ ทีนี้คนที่ผ่านแล้วเนี่ย เมื่อ2วันที่แล้วเนี่ยเขาจะอันนี้เลยค่ะ เขาจะย้ายเหรียญเข้าสู่ Mainnet เห็นไหมคะ ก็ เนี่ยค่ะเขาจะเข้าเป็นสีม่วง อันนี้คือย้ายโอนไป Mainnet แล้ว ซึ่งจะมีอยู่หลายร้อยหลายร้อยเหรียญไม่ใช่หลายร้อยเหรียญ บอกไม่ถูกอะค่ะครูดาจำได้หลายร้อยบัญชีมากเลยนะคะ ซึ่งไม่ใช่แค่หลายร้อยอะครูดาว่าหลายพันบัญชีอะค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นอันนี้ครูดาไม่ confirm ตรงนี้นะคะว่าครูดาแค่อ่านผ่านๆอะไม่ได้ใส่ใจมากมาย แต่ขอบอกทุกท่านเลยนะคะครูดาทำอะไรให้เนี่ย ที่ผ่านมาทั้งหมดคือใช้ใจทำ มาใช้ความเป็นหนึ่งเดียวครูดามาตอบคำถามทุกท่านได้อย่างไร นะคะ ก็ใช้ใจนี่แหละค่ะตอบ มันคือความมันอ่านเกมเอาอะค่ะ ประมาณนี้หรือว่าได้รับข้อความมาจากกมลครูดาก็ไม่รู้ แต่ตอนนี้ครูดาเริ่มเหนื่อยแล้วที่จะแบบมาต้องตอบคำถามเยอะเนาะ อันนี้ครูดาพูดถึงลูกศิษย์ของครูดาเนาะที่อยู่ในกลุ่มเนี่ยค่ะทั้งตื่นรู้ทั้งเหรียญพายเนี่ยนะคะ แล้วว่าครูดาก็มีกลุ่มคนไอซ์แลนด์อีกลูกศิษย์คนไอซ์แลนด์อีก แต่ว่าคนไอซ์แลนด์เนี่ยเขาไม่เยอะค่ะแค่เราส่งข้อมูลไปให้เขาแล้วก็เขาก็ไม่ได้อะไรมาก เขาก็ทำไปแบบง่ายๆอะค่ะ ค่ะ เมื่อไหร่เมื่อนั้นเนี่ยพวกเนี้ยกลุ่มเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็กลุ่มลูกศิษย์คนไอซ์แลนด์อีก ที่นี่ครูดานะคะ จะมาอธิบายถึง บอกไปแล้วเนาะถ้าว่า KYC ผ่านเป็นแบบไหน ถ้ายังไม่ผ่านเป็นแบบไหน แล้วที่นี้ครูดาก็บอกไปแล้วว่า เวลา พวกคุณทำก่อนทำ KYC อ่ะขอให้เช็คก่อนนิดนึงอะค่ะ ว่าตรงเนี้ย นะคะ เราเนี่ยได้ดูรายละเอียดข้อมูลของเราหรือยัง นะคะรายละเอียดของเราเนี่ยเป็นสีเขียวหมดไหม บางคนอาจจะใช้ Facebook ด้วยอ่ะไม่ใช้ก็ได้ไม่เป็นไรก็แต่ขอให้มีมือถือ อย่างของครูดาใช้มีทั้ง Apple ID Facebook มือถือ แล้วก็อัปเดตอีเมลนะคะก็ยืนยัน KYC รหัสผ่านอีก ซึ่งเหล่านี้สำคัญหมดเลยเมื่อเราต้องเปลี่ยนมือถือไปใช้อีกเครื่องอื่นนะคะ ซึ่งมันจะต้องใช้เหล่านี้ช่วยอะค่ะ เปลี่ยนกระเป๋าตังอะไรอย่างเงี้ย ก็กระเป๋าตังค์นี่อีกเรื่องหนึ่งนะครูดาไม่อธิบายตรงนี้นะคะ ทีนี้เราต้องมาดูขั้นตอนตรงนี้อะค่ะ เราต้องมาดูขั้นตอนตรงนี้เนาะ เข้ามาตรงกดตรงตัวเลขเมื่อกี้อะค่ะเหรียญแล้วก็กดตรงนี้ค่ะ รายการตรวจเข้าสู่ Mainnet เนี่ย คุณทำขั้นตอนเหล่านี้เสร็จหรือยัง ก่อนที่คุณไปยื่น KYC อะค่ะ นะคะแล้วคนที่รอทำ KYC เนี่ยบางทีอะ บางคนก็แล้วแต่ 30 40 บางทีก็2 เดือนก็แล้วแต่นะคะ แล้วแต่จังหวะที่เขาเรียกเนาะพอเขาเรียกอะมันจะเห็นเข้ามาตรงนี้เมื่อไหร่อะเขาจะเห็นเราก็จะเห็นเลยนะคะ กดตรงเนี้ย เขาจะเรียกเลยเนี่ยค่ะทำ KYC มันจะแบบส่งไปเลยอะค่ะ ทีนี้เหรียญของคนที่ได้ย้ายโอนไป Mainnet แล้วตรงนี้จะเป็นสีม่วงนะคะ เข้าใจเนาะ เป็นสีเขียวค่ะ sorry sorry เป็นสีเขียวนะคะ คือเสร็จสิ้นเรียบร้อย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจากที่เราได้ทำยืนยันเหรียญไปโอนไป Mainnet วันเมื่อตอนที่เรายืนยันกระเป๋าอะค่ะ เขาก็บอกแล้วว่าต่อไปเนี่ยเขาจะทำการโอนเหรียญให้เป็นแบบอัตโนมัติอะค่ะ แล้วทีนี้เรามาดู KYC นะคะ ตอนทำ KYC เนี่ยนะคะ ครูดาจะบอกว่า เราส่งพาสปอร์ตไปก็จริง แต่ขอนักเรียนดูนะ อันนี้ครูดาพูดกับนักเรียนของครูดาในกลุ่มเนาะแบบว่าวิดีโอนี้อาจจะเป็นสาธารณะก็บุคคลทั่วไปที่ฟังก็ ต้องเช็คดูนะคะว่า เวลาเราทำถ่ายพาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนอ่ะเขาจะไม่เห็นรายละเอียดของเรา คือภาพที่เห็นนั้นคือไอ้นั้นจะเป็นระบบคอมพิวเตอร์ที่ตรวจเนาะแต่ไอ้คนที่ตรวจภาพเลยอย่างเงี้ย ก็คือเห็นเฉพาะใบหน้าของเราอะค่ะ ตรงนั้นอะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามาดูรายละเอียดตรงนี้นะคะ อันเนี้ยเนื้อหาชัดมากเมื่อคืนครูดาอ่านถึง6 โมง6 โมงเช้าอะค่ะ กลับมาบ้านตี 2:30ตี 3เนาะนั่งสมาธิเสร็จ ก็มาอ่านมาดูให้ เนี่ยค่ะ มาอ่านสรุปแล้ว เอ้า นี่วิธีสมัครวิธีอะไรอยู่ในนี้หมดเลย เพิ่งมาเห็นเอาตอนขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ได้ว่าดีนะ ที่ผ่านมานี่ตัวเอง ทำได้ยังไงใช่ นะคะ เนี่ยเขาให้ระวังก็ไปอ่านตรงนี้เดี๋ยวครูดาจะแปะลิงก์นี้ไว้กับวิดีโอนี้ด้วยเป็นภาษาไทยก็ไปอ่านเอาเองนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าทำไมถึง การทำ KYC อ่ะทำไมถึง แต่ว่าจากที่ผ่านมาเราก็ได้ประสบการณ์กันเยอะอยู่นะ ที่ครูดาทำให้น่ะครูดาก็ไม่รู้เหมือนกันประสบการณ์มันมาจากก็นักก็ช่วยคนเยอะนั่นแหละ นักเรียนคนนั้นอย่างง้นอย่างนี้เราไปแก้ปัญหาให้เขาได้ แต่ก็เลยได้มาแบ่งปันให้กับชาวโลกคนอื่นๆอ่ะเรามาดูตรงนี้นะคะ การยืนยันตัวตน KYC คือการยืนยันตัวตนของเรา นะคะ ทีมหลัก Pi Network เนี่ย นะคะเขา ได้พัฒนาโซลูชันนำร่อง KYC ซึ่งได้เริ่มลงทะเบียนผู้บุกเบิก 100 รายต่อประเทศ เห็นไหมคะที่ครูดาบอกไปเมื่อคืนครูดาอ่านเจอตรงนี้ครูดาเลยมาเล่าให้ฟังเขาไอเนี้ยสิ่งต่างๆที่ครูดาอ่านนะคะ เขาได้วางแผนได้วางผังของการทำ โครงการนี้มาแล้วอะค่ะ แล้วจากที่ครูดาอ่านเนี่ยเขาทำได้ดีมากเลยนะ เพราะว่าทุกอย่างลงตัวแบบเป๊ะๆเหมือนที่เขาวางแผนไว้เลยอะเหมือนการเปิด Mainnet ก็เหมือนการ Open Mainnet อะค่ะเขาก็คาดหวังว่าปี 24 เนี้ย ก็คือปี 67 บ้านเราเนาะพศไทยเนาะพุทธศักราช ที่นี่ เพียงแต่ว่าจะเป็นเดือนไหนแค่นั้นนะคะก็เหมือนที่ครูดาบอกถ้าวันที่ 28 นี้เปิดไม่ได้ ก็ภายในปีนี้ครูดาคิดว่าน่าจะเปิดได้อะค่ะ เพราะเขาเขียนไว้แบบนั้นที่ครูดาอ่านนะคะ แต่ในนั้นเขาไม่ได้บอกว่าเดือนไหนวันไหน เขาบอกว่าปี 24ก็มันอาจจะเป็นไปได้ เพราะว่าวันที่ 28 นี้เรายังเพิ่งเริ่มเข้า ไตรมาสที่ 3อะ เฟส 3อะซึ่ง มันก็กระชั้นชิดอะเนาะเพราะว่ามีคนเยอะมากเลยยังทำ KYC หรือบัญชีไม่ผ่านนะคะ อ่ะทีนี้เราเข้าใจกันเนาะ100 คน 100 รายต่อประเทศในขั้นต้นนะคะ ซึ่งประเทศไทยคงเยอะก็อาจจะจังหวัดละ100 รายหรือเปล่าอันนี้ครูดาไม่รู้นะเพราะที่ประเทศไทยคนที่ใช้พาสปอร์ตอะไรของประเทศไทยเร็วมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นผู้บุกเบิกเหล่านี้มีโอกาสที่จะ KYC ในช่วงต้นและช่วยปรับปรุงนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าพวกเขาเนี่ย ที่ได้รับคัดเลือกสอบนะคะคือต้องสอบอะค่ะเป็นผู้ตรวจสอบ ก็จะมีแบบแนวทดสอบให้เราทดสอบ ซึ่งทุกคนก็มีโอกาสมีสิทธิ์แต่ว่าก็ส่วนมากคนที่ค่อนข้างจะมีความรู้เรื่องภาษาอังกฤษก็จะมีโอกาสหน่อย ทีนี้เพื่ออะไรคะเพื่อที่จะให้ผู้บุกเบิกเนี่ย คือพูดง่ายๆว่าพวกที่ในพื้นที่อะค่ะเขา จะรู้จักพาสปอร์ตหรือความแบบเป็นไปได้ของบุคคลคนนั้นมากกว่าว่าเออเป็นคนคนนี้นะเป็นตัวจริงนะไม่ใช่บัญชีปลอมอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเนี่ยนะคะ อ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวครูดาไปไกลไปเมื่อกี้เนี่ยเขาจะ รู้จักลูกค้านะคะว่า KYC เนี่ยก็คือคุณคือใครอะค่ะ นะคะ เป็นกระบวนการที่ยืนยันตัวตนเพื่อแลกบัญชีของแท้ออกจากบัญชีปลอม เขาจะได้รู้ว่าเนี่ยตัวตนของคุณคนคนนี้คุณครูดาบรดาแบบนี้ ชื่อนี้นามสกุลนี้อ่ะ ID ก็คืออันนี้อยู่ที่ไหน ถ้าไม่นั้นก็เขาคิดว่าเป็นบัญชีปลอมอะค่ะเพราะของปลอมก็เยอะเนาะแล้วบางทีก็ใช้ตั้งระบบแบบ AI ขุดอีกอะค่ะก็มีเนาะที่ครูดาอ่านผ่านอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อที่จะแบบไม่ให้เกิดแบบ ระเบียบเขาเรียกต่อต้านการฟอกเงินหรืออะไรอีกเยอะแยะค่ะการยืนยันตัวตนน่ะนะคะ นู่นนี่เนาะเดี๋ยวไปอ่านเอาเองครูดาจะแค่พูดแบบผ่านๆให้ดู แล้วเพราะความสามารถในการปรับขนาดให้ผู้บุกเบิก KYC หลายล้านคนและ ลดการเปิดเผยข้อมูลไปคือพูดง่ายๆว่าพวกที่เป็น ผู้ตรวจสอบ KYC ให้เราเนี่ยเป็นมนุษย์เป็นคน ก็จะมีบุคคลที่หนึ่งนะคะ เขาก็จะคอยตรวจเนี่ยค่ะเป็น ID ปลอมไหมเป็นตัวจริงไหมเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็ป้องกันความเป็นส่วนตัวของบุคคลของพวกเราด้วยนะคะพวกที่ตรวจเนี่ยไม่ใช่ว่าเขาจะเห็นหมดนะ เปล่าเลยค่ะ อย่างเช่นเนี่ยรูปเขาจะดูรูปถ่ายรูปแบบ ID นะคะภาพถ่ายประเภทเดียวกันกับ ประเภทเดียวกับที่คุณระบุไว้ในแบบฟอร์มข้อมูล ก็คือชื่อกับ ID โอเคตรงกัน ถ้าบุคคลในภาพในบัตรประจำตัวของคุณคือคุณจริงๆอันนี้คือครูดาถึงบอกไงฮะหน้าตาก่อนจะถ่ายดูนิดนึง ฮะเขาจะมีบุคคลที่หนึ่งตรวจสอบแล้วถ้าไม่ผ่านนะคะถ้าบุคคลที่หนึ่งแบบเฮ้ยมันไม่ใช่หน้าตาไม่ใช่เขาจะขึ้นแบบเนี้ยค่ะ อารมณ์ประมาณเนี้ยค่ะภาพนี้ นะคะอารมณ์ประมาณเนี้ย ซึ่งอันเนี้ย KYC ยังไม่ผ่านเขาทำยังไงต่อคะเขาก็จะส่งให้บุคคลที่สองตรวจต่อ นะคะบุคคลที่สองก็ตรวจนะก็ประมาณ5วันอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวนี้เพราะเขาต้องเร่งจะเปิด Open Mainnet เนาะ ก็5วันเขาก็จะส่งมาให้ทำใหม่ก็ถ่ายหน้าสแกนหน้าใหม่ เรารู้แล้วนี่ตอนนี้เราก็สแกนหน้าเราก็ให้เรียบร้อยหน่อยเห็นหน้าซ้ายขวาอะไรก็ ข้างบนล่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะดูใหม่แล้วที่นี่ส่งไปให้บุคคลที่สองตรวจ นะคะถ้าบุคคลที่สองตรวจแล้วยังบอกว่า นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าหากการอ่านด้วยเครื่องไม่สามารถประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคลได้ผู้ตรวจสอบที่เป็นมนุษย์ในรอบที่หนึ่งก็จะต้องตรวจสอบส่วนเฉพาะของส่วน จะต้องตรวจสอบว่าส่วนเฉพาะของข้อมูลส่วนบุคคลที่ส่วนบุคคลในส่วนเหล่านี้ด้วยค่ะคือถ้าว่าเครื่องมันตรวจสอบไม่ได้เนาะ อ่านไม่ได้ก็ คนที่เป็นผู้ตรวจสอบอะค่ะ บัญชีเนี้ยก็ต้องดูรายละเอียดข้อมูลด้วยอะค่ะ เขาถึงต้องมีการทำสัญญาอยู่นะคะ คนที่จะไปสมัครเป็นผู้ตรวจสอบเนี่ย นะคะเขาทำสัญญาแล้วว่าแน่นอนว่าคุณได้เหรียญตอบแทน1เหรียญต่อ1ท่านต่อ1บัญชี ทีนี้ถ้าเกิดว่ารอบแรกไม่ผ่านบุคคลที่1ตรวจแล้วไม่ยืนยันเขาก็ส่งไปนะคะ ตรวจสอบในรอบที่2ผู้ตรวจสอบที่เป็นมนุษย์อีก2คน จะสามารถมองเห็นใบหน้าได้ในเอกสารประจำตัวของ Pioneer ก็คือผู้บุกเบิก เขาก็จะเห็นใบหน้า ในเอกสารของเรา และใบหน้ารูปเซลฟี่เท่านั้น การดำเนินการนี้จะตรวจสอบว่ารูปภาพทั้งสองนี้เป็นบุคคลเดียวกันหรือไม่ ข้อมูลอื่นในเอกสารประจำตัวจะไม่สามารถดูได้ บุคคลที่2จะไม่ดูไม่เห็นนะคะ ข้อมูลอื่นๆ ก็จะเห็นเฉพาะคนแรกเท่านั้น แต่ถ้าคนแรกบอกว่าภาพมันไม่ตรงกัน เขาก็จะส่งไปบุคคลที่2เอาบุคคลที่2บอกว่ายังไม่ได้อีก เขาก็จะส่งไปบุคคลที่3บุคคลที่3บอกว่ายังได้อีก ก็จะเป็นคนที่4คืออย่างน้อย4คนน่ะ เพราะฉะนั้นคน4คนมองกันแล้วยังไงคุณก็หน้าตาไม่ใช่เลยเนี่ย เขาก็ไม่รู้จะให้ผ่านยังไงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รู้แล้วเนาะว่าเราก็ปรับปรุงที่ตัวเราอะค่ะ ทุกอย่างเกิดขึ้นที่ตัวเราอ่ะเหมือนครูดาน่ะ ไม่ผ่านรอบแรกครูดาก็ทำแบบเนี้ยรอบต่อไปครูดาก็ต้องรู้แล้วเนี่ยครูดามาอ่านมาหารายละเอียดจนเนี่ยค่ะมานำทางพวกเรา เพราะของครูดาก็ยังไม่ผ่าน นะคะทำไมครูดาถึงบอกว่ามันยังไม่ผ่าน นี่แหละค่ะ ถ้าครูดาผ่านก็คงไม่ต้องมานำร่องทำให้พวกเราหรอกเนาะ เนี่ยค่ะเพราะด้วยเหตุเนี้ยพอครูดามันยังไม่ผ่านก็เกิดก็เป็นขึ้นแบบนี้เหมือนกันนะคะ ขึ้นแบบเดียวกับเนี่ยค่ะ ก็เลยทำให้รู้ว่ามันยังไม่ผ่านนะ ตอนแรกก็คิดว่าผ่านเหมือนกันโอ้ สรุปแล้วพอไปทำให้คนอื่น เอ้าผ่านอ๋ออารมณ์ผ่านต้องแบบนี้หมายก็ไปศึกษาข้อมูลถึงได้ข้อมูลมาทั้งหมดนี้แหละค่ะ confirm เนาะ ทีนี้ เอาเป็นว่าตามนี้ นะคะผู้บุกเบิกจะทำ KYC เมื่อใดอันนี้เรารู้กันแล้วคือหลัง 30 วัน แต่ทีนี้มันมีอยู่ว่า สิ่งที่ครูดานะ จะบอก ดูตรงนี้นะคะ ผู้บุกเบิกจะทำ KYC เมื่อใด นะเรา น่าจะมีลิงก์ตรงนี้ให้อ่านได้ไปอ่านเอานะคะ ด้วยมาตรฐานเหล่านี้เรามุ่ง มั่นที่จะสร้างกระบวนการ KYC ที่สามารถทำงานได้อย่างเต็มที่และปรับขนาดได้ เมื่อเรารู้สึกว่ากระบวนการ KYC ของเราพร้อมสำหรับการใช้งานจำนวนมาก การเริ่มต้น KYC จำนวนมากอย่างเป็นทางการจะเริ่มขึ้นก่อนเปิดตัว Open Mainnet เนี่ยค่ะ เขาถึงพยายามเร่ง KYC ตอนนี้เยอะมาก หลังจากนำเสนอ Solution KYC สำหรับประเทศใดประเทศหนึ่ง เราจะให้เวลากับผู้คนในการถามคำถามและดำเนินการ KYC ให้เสร็จ ตอนนี้อย่างของครูดาถามคำถามไปแล้วก็ให้เวลาครูดา เพราะฉะนั้นครูดา คนที่สองตรวจเนี่ยเขายังไม่ยืนยันว่าใช่ครูดาไหมก็ครูดาสวยเกินอ่ะเนาะในพาสปอร์ตตอนนี้เหรอหน้าตาเนี่ยค่ะ ธรรมดาไม่ได้ใส่ใจกับว่าต้องมาแต่งหน้าฟอกหน้าเหมือนสมัยก่อน เอาว่าตัวตนของเราแบบนี้แหละ สบายๆ อยู่กับตัวเองที่แท้จริงนะคะ ใครปลื้มครูดาตามฟังครูดาเพราะต้องการความรู้ก็ตามแต่ถ้าใครปลื้มครูดาความสวยก็นู่นไปตามนางสาวไทยนางสาวจักรวาลนู่นตรงประเด็นนะคะครูดามาด้วยใจที่บริสุทธิ์คือมาให้ข้อมูลให้ความรู้ นะคะโอเค ครูดาจะไม่อ่านต่อแล้วเนาะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เพียงแต่เข้ามาทำมาอ่านตรงนี้เพื่อเตือนสติอะค่ะที่คนบอกโอ้ยเราผ่านแล้วเราผ่านแล้วแบบนี้มันไม่ใช่อะเนาะ ผ่านแล้วก็คือขึ้นสีเขียวแล้วก็เหรียญที่ย้ายโอนเป็น mainnet ได้แล้วเข้าไป Pi mainnet ได้แล้วในกระเป๋าพายอะค่ะก็จะเป็นสีม่วง ไอ้นั่นคือเหรียญพร้อมที่จะใช้งานแต่ครูดาจะบอกไว้นิดหนึ่งนะคะเหรียญน่ะอย่าเพิ่งไปปลดล็อกบางคนถามปลดล็อกเอ้ยมันดูเหมือนเมื่อวันนี้เข้าไปอ่านในเพจหนึ่งเนาะเขา กังวลถึงการปลดล็อกเหรียญไม่เป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่ารีบปลดเลยค่ะให้มันขุดไปก่อนให้เหรียญมันได้มีค่า11 ล้านบาทก่อนเถิด แล้วค่อยปลดทั้งหมด นะคะแต่ว่าวิธีปลดล็อกอ่ะมันไม่ยากค่ะมันมีวิธีเขาก็สอนแล้วเมื่อวันก่อนครูดาดูผ่านๆมีในเพจของอาจารย์คนท่านหนึ่งอ่ะท่านก็มาบอกวิธีปลดล็อกอะค่ะ ถึงตอนนั้นไว้ครูดาค่อยมาบอกตอนนี้ก็แค่จบที่ทุ่งแค่ KYC ก่อนแล้วครูดาก็ขอตัวก่อนนะคะหลังจากทำวิดีโอนี้แล้ว ครูดาจะ ทำใจของครูดาให้เชื่อมของกับภายในของครูดาให้ได้แล้วเพราะนี่ก็ถอยออกมาเยอะมากครูดาเป็นคนพูดตรงๆนะคะ ไม่ได้เพ้อเจ้อแน่นอน ก็บอกแล้วว่าเหรียญเนี่ยจะสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อเราส่งพลังบวกเรารวมกันรวมใจกันนั่งนิ่งๆส่งพลังบวกขอพรกับจักรวาลให้เกิดขึ้นให้สำเร็จให้ได้รับความมั่งคั่งผ่านเหรียญให้ได้รับสมบัติจักรพรรดิได้สมบัติจักรวาลเนี่ยค่ะผ่านเหรียญพายมา แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนครูดาทำวิดีโอให้แล้วแล้วยังไม่ดูแล้วมาถามส่วนตัวตลอดวันหนึ่งครูดาไม่ได้ทำอะไรเลยครูดา ก็ความสัมผัสอารมณ์ได้เนาะมันก็เหนื่อยอะค่ะตามนี้เนาะ แต่แน่นอนครูดาหวังว่าวิดีโอทุกม้วนที่ครูดาทำนอกจากให้นักเรียนของครูดาแล้วหรือว่ากลุ่มที่ครูดาดูแลนั้นก็เป็นญาติและนักเรียนเนาะแล้วก็เพื่อนฝูง ก็หวังว่าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะด้วยนะคะก็สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะโชคดีทุกท่านเนาะ